สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เกิดวันศุกร์นะคะนี่คือดวงของลูกๆค่ะประจำวันที่1ถึงวันที่16ตุลาคมลูกๆของแม่จะต้องพบเจออะไรกันบ้างแม่หมอเกตผู้หญิงอินดี้เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเกี่ยวเรื่องของการงานการเงิน สุขภาพความรักเรามาดูกัน คร่าวๆเลยนะคะคนที่ทำงานประจำในช่วงนี้รู้สึกอึดอัดค่ะเหมือนถูกจับตามองตลอดเวลาเลยอะอารมณ์ประมาณว่าฉันทำอะไรอยู่ก็มีคนแบบจับจ้องอิจฉาริษยามีคนจ้องจะแทงข้างหลังเรามีคนคอยจะฟ้องนายว่าเราแบบว่าเอ้ยละเลยงานนะนู่นนี่นั่นทั้งที่เรายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเราก็ทำงานของเราปกตินี่แหละแต่ว่ามีคนอิจฉาริษยาให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองช่วงนี้สมองไม่ค่อยโลดแล่นเลยคิดนู่นคิดนี่อะไรก็แบบ เหมือนกับมันเหนื่อยอะอยากจะหาอะไรทำเพิ่มแต่ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรในช่วงของครึ่งเดือนนี้เป็นช่วงของการคิดซะมากกว่าแต่ถามว่าเดี๋ยวจะมี คนอายุอ่อนกว่าเรา มาแนะนำมาพูดคุยแล้วเกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมาเลยประมาณว่าเฮ้ยทำไมฉันคิดไม่ได้ตั้งแต่แรกอะไรประมาณนั้นเนี่ยก็ลองดูนะบริวารที่คนอายุน้อยกว่า จะนำไอเดียใหม่ๆอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยส่วนเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะคนเกิดวันศุกร์ถามว่าเด่นไหมอ่ะมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากเด็กแรกเกิดหรือว่าอาจจะได้โชคลาภจากทิศตะวันออกอะไรประมาณนั้นได้โชคเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าได้แล้วอย่าลืมทำบุญทำทานให้กับสัตว์สี่เท้าหรือว่าให้กับ คุณแม่และเด็กเขาเรียกว่าอะไรอะทำบุญกับเด็กแรกเกิดอะได้ประมาณนั้นทำได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะ ทำข้าวสารอาหารแห้งแจกก็ดี ในช่วงนี้นะคะส่วนเรื่องของสุขภาพค่ะช่วงนี้ระมัดระวังน้ำหนักเด้งนะ กินเยอะนะน้ำหนักเด้งแบบพรวดขึ้นเลยนะคะแล้วก็ปวดเนื้อปวดตัว อึดอัดช่วงนี้ใส่เสื้อผ้าแล้วครับนะเธอระมัดระวังนิดหนึ่งนะจ๊ะปวดหัวนอนน้อยนะคะส่วนเรื่องของความรักค่ะช่วงนี้ คนมีคู่รักกันดีเข้าใจกันดีแต่อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยพูดอะไรกันเยอะแต่ถามว่ารักกันไหมรักนะอยู่กันแบบเงียบๆมองตาก็รู้ใจส่วนคนโสดนี่คะมีคนมาขายขนมจีบมีคนมาเตาะเพราะว่าความที่เธอเสน่ห์แรงเหลือเกินแต่เธอสับรางเก่งนะเธออะคนนั้นก็ไม่เอาคนนี้ก็ไม่โดนประมาณนั้นแบบอยากบริหารเสน่ห์ไปก่อนนะนี่คือดวงคร่าวๆของคนวันศุกร์นะ